สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนเรื่องความจริงกับชีวิตนิรันดร์จากหนังสือ The Laws of Mission เล่มนี้นะคะ เรามาเริ่มสวดมนต์ด้วยกันก่อนเลยค่ะ วจนะแห่งความจริง บทพระธรรมเพื่อสำรวมจิตใจ ในห้วงจักรวาลมีแสง แสงนี้เป็นชีวิตแห่งพุทธะ ด้วยชีวิตนี้มนุษย์จึงได้มีชีวิต ด้วยชีวิตนี้จึงก่อกำเนิดประวัติการ ชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นสากล แสงอันเป็นสากลสาดส่องมา ให้ความสว่างทุกหนแห่งทั่วพื้นพิภพ นี่คือแสงสวรรค์ แสงแบ่งเป็นเจ็ดสีดังรุ้ง เชื่อมโยงท้องฟ้ากับแผ่นดิน แผ่ขยายพระเมตตาจิตแห่งพุทธะ สีเหลืองสีแห่งธรรมคือคำสอน สีขาวสีแห่งความรัก คือการช่วยให้รอดพ้นบาป สีแดงสีแห่งความเที่ยงธรรม คือการเอาชนะความชั่วร้าย สีม่วงสีแห่งวินัย คือการบูชา สีฟ้าสีแห่งเหตุผล คือความคิด สีเขียวสีแห่งธรรมชาติ คือความกลมกลืน และสีเงินสีแห่งศาสตร์ คือความพัฒนาก้าวหน้า สีทั้งเจ็ดรวมกันผสาน ส่องสว่างอาณาจักรแห่งพุทธะ อาณาจักรแห่งพุทธะ คุ้มครองโดยพระโพธิสัตว์แห่งแสงสีทั้งเจ็ด ที่นี่เป็นแดนแห่งความรักและเมตตา ที่นี่เป็นแดนแห่งปัญญาและธรรมะ อนึ่ง นี่เป็นแดนแห่งจิตวิญญาณ จิตวิญญาณอีกนัยหนึ่งก็คือบุตรแห่งพุทธะ บุตรแห่งพุทธะอีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์ มนุษย์เป็นจิตวิญญาณนี้ จิตวิญญาณคือสติปัญญาความคิดที่ไม่ดับสูญ จิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ไม่เสื่อมสลาย จิตวิญญาณเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง กายมนุษย์นี้ก็คือเงาของจิตวิญญาณ ประดุจเรือลำเล็กที่ลอยไปบนกระแสน้ำแห่งเส้นทางชีวิต เพราะเป็นเพียงแค่เรือลำเล็ก หากไร้ผู้บังคับ เรือก็จะลอยไปเกยตื้น ผู้บังคับเรือนี้ก็คือจิตใจ หากจิตใจเกิดผิดพลาด เรือก็จะล่องไปชนหิน แตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ทว่ามีบทพระธรรม เป็นประดุจไม้ถ่อเรือ ที่จะช่วยบังคับเรือในกระแสน้ำเชี่ยว ให้เรือล่องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง บทพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นดั่งขุมทรัพย์อันมหาศาล ขุมทรัพย์มหาศาลนั้นก็คือบทพระธรรมคำสอน บทพระธรรมนั้นเป็นสัจธรรมที่จุดประกายให้กับชีวิตของมนุษย์ เป็นดังแก้วผลึกจากพระเมตตาจิต นับแต่บัดนี้ผู้คนทั้งหลายจะไม่มีผู้ที่หลงทางบนเส้นทางเดินชีวิต มือที่จะช่วยนำทางได้โบกขึ้นแล้ว เพียงก้าวมุ่งตรงไป ตามทิศทางของมือสีขาวนี้ ชีวิตมนุษย์นั้นมิได้จำกัดอยู่แต่เพียงช่วงชีวิตนี้เท่านั้น ในชีวิตของมนุษย์มีอยู่3ชั้นกาลเวลา คืออดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล ถึงแม้อดีตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความผิดที่ก่อขึ้นในจิตใจจะยังคงค้างอยู่ ฉะนั้นจงพยายามเข้าใจผู้อื่น และย้อนทบทวนดูตนเอง ตนและผู้อื่นมิได้แบ่งแยก หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างก็เป็นบุตรแห่งพุทธะ ดังนั้นจงมอบความรักต่อกันและกัน ดังนั้นจงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เป็นแสงที่ส่องสว่างความมืดมน ผ่านปัจจุบันและอนาคต ความมืดมนบนโลกนี้เป็นนรก ความมืดมนของโลกหน้าก็เป็นนรก ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายได้ลงมาสู่โลกนี้ นั่นคือดวงอาทิตย์แห่งสัจธรรมได้ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณเวลานี้ เป็นแสงที่ส่องสว่างอนาคต นำทางไปสู่ดินแดนแห่งพุทธะ จากนี้ต่อไป บนโลกนี้จงปราศจากความแตกแยก บนโลกนี้จงปราศจากความหวาดระแวงต่อกัน บนโลกนี้จงปราศจากการกระทำสิ่งเลวทราม บนโลกนี้จงปราศจากจิตวิญญาณชั่วร้าย ในโลกหน้าจงปราศจากปีศาจชั่วร้าย จงเป็นโลกแห่งอุดมคติ มาถึงยุคยูโทเปีย ผู้คนทั้งหลายรักกันและกัน มีน้ำใจต่อกันและกัน เชื่อถือต่อกันและกัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ล้วนเป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ผู้บอกกล่าวและส่งต่อสารนี้ แสงสว่างเท่านั้นที่คงอยู่จริง ความรักเท่านั้นที่คงอยู่จริง สัจธรรมเท่านั้นที่คงอยู่จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ซึ่งมาผสานแรงร่วมกัน ผนวกพลังกันและกัน ขอปฏิญาณ ณ ที่นี้ว่า จะตั้งอยู่บนจิตอันเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในวิถีทางตามพระธรรมคำสอน คำอธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เอลคันทาเร ท่านผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งเหล่าแสงสว่าง พลังทั้งมวล ปัญญาทั้งปวง และความรักทั้งหลาย โปรดประทานแสงสว่างให้เราด้วยเถิด โปรดประทานพลังให้เราด้วยเถิด โปรดประทานปัญญาให้เราด้วยเถิด โปรดประทานความรักให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาของเรา โปรดคุ้มครองโลก ซึ่งเป็นดวงดาวแห่งความรักนี้ด้วยเถิด โปรดคุ้มครองเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดประทานหนทางสู่อนาคตให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอขอบพระคุณสำหรับแสงสว่างที่ท่านประทานให้เรา ขอขอบพระคุณท่านด้วยใจจริงของเรา คำอธิษฐานต่อเทพผู้คุ้มครอง และเทพผู้ชี้ทาง ข้าแต่เทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ผู้ซึ่งสถิตอยู่ในดวงจิตเบื้องลึกของข้าพเจ้า ผู้เป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิต ผู้เป็นแสงแห่งความหวัง ผู้เป็นแหล่งที่มาแห่งปัญญา ผู้เป็นเกราะป้องกันแห่งความกล้าหาญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใคร่ขอวิงวอนท่าน ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าบำเพ็ญเพียรตนด้วยเถิด ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าขัดเกลาจิตใจด้วยเถิด ทุกๆวันได้โปรดให้แรงบันดาลใจในสิ่งที่ดี แก้ไขหนทางเดินชีวิตให้ถูกต้อง และคุ้มครองข้าพเจ้าจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดช่วยชี้ทางให้แก่ข้าพเจ้าในทุกๆวัน เพื่อชักพาชีวิตของข้าพเจ้าให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ขอขอบพระคุณท่าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่สวดมนต์ด้วยกันในวันนี้นะคะ วันนี้เรามาเรียนหนังสือเล่มนี้กันค่ะ The Laws of Mission เป็นหนังสือที่พูดถึง เรื่องยุคของจิตใจนะคะ แล้วก็เรื่องการเปลี่ยนแปลงยุคสมัยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนสิ่งต่างๆในหนังสือเล่มนี้ อยากให้ทุกท่าน อ่านบทนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นตอนที่อยู่ในหน้า 43 ค่ะ ความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตนิรันดร์ เมื่อคุณได้พบใครที่ไม่เชื่อว่ามีจิตและวิญญาณ โปรดอย่าลดละและบอกกับบุคคลนั้นว่า คุณมีอิสระที่จะคิดตามนั้น แต่การคิดเช่นนั้น เท่ากับคุณเห็นตนเองเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเครื่องจักร ซึ่งนับเป็นการดูถูกตนเอง คุณพอใจจะเข้าใจว่ามนุษย์เป็นเครื่องจักรที่มีสมอง สั่งการอยู่ที่ไหนสักแห่งในร่างกายอย่างนั้นหรือ ทุกวันนี้คนจำนวนมากเชื่อว่า ทฤษฎีว่าด้วยความสุขจำกัดอยู่เพียงโลกนี้ และคิดว่าทุกสิ่ง สิ้นสุดด้วยความตาย ดังนั้นเมื่อฉันตายแล้วร่างกายถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน และโปรยไปในอากาศตามท้องทุ่ง หรือทะเล ก็ไม่เห็นเป็นไร แต่เหตุผลที่ผมสอนเรื่องการมีอยู่ของจิตและวิญญาณ เป็นเพราะแก่นแท้ของมนุษย์คือความเป็นนิรันดร์ และมนุษย์มีชีวิตที่เป็นนิรันดร์ สัจธรรมข้อหนึ่งมีอยู่ว่า มนุษย์มีชีวิตอยู่เป็นนิรันดร์ นับแต่อดีตจนถึงอนาคต ทุกคนมีอดีตก่อนที่จะเกิดมา และมีอนาคตหลังความตาย จำเป็นจะต้องดำเนินชีวิตไปบนโลก โดยอาศัยความรู้นี้ เพราะผู้ไม่รู้เรื่องนี้จะลำบากอย่างยิ่งหลังจากสิ้นชีวิตไปแล้ว เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะจะนำพาผู้คนให้ดำเนินชีวิตที่สูงค่ายิ่ง ยังมีคนที่ไม่สามารถคิดเรื่องการมีอยู่ของจิตและวิญญาณได้ พวกเขาคิดว่าชีวิตจำกัดอยู่เพียงโลกนี้ และทุกสิ่งจบเมื่อตายไปแล้ว ดังนั้นพวกเขาอาจคิดไปว่าสิ่งเดียวที่ต้องทำเพื่อเตรียมตัวตายก็คือสะสางงานในช่วงบั้นปลายชีวิต เช่นทำพินัยกรรมเอาไว้ แต่ความตายไม่ใช่จุดจบ ทว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าเรานั้นมีชีวิตที่เป็นนิรันดร์ และเราจะใช้เวลาอันมีคุณค่าในแต่ละวัน ซึ่งยาวนานราว 30,000 วันที่เรามีอยู่อย่างไร โดยทั่วไปคนมีชีวิตระหว่าง 2 ถึง 30,000 วัน เรามีเวลาเพียงเท่านี้ คุณอาจคิดว่าคุณมีเวลามากมาย แต่อันที่จริงคุณมีไม่มากหรอก การมีชีวิตอยู่ถึง 30,000 วัน หมายความว่าคุณต้องอยู่เกิน 80 ปี ผมเองมีชีวิตอยู่มาแล้ว 20,000 วัน ก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมเหลือเวลาในชีวิตอยู่อีกกี่วัน เพราะชีวิตของคนเราโดยเฉลี่ยคือ 20,000 กว่าวัน การคิดว่าตนเองมีชีวิตมีเวลาเหลืออยู่ในชีวิตอีกเท่าไหร่ จะทำให้คุณตระหนักถึงแต่ละวันที่ผ่านมา ได้อย่างผู้มีปัญญา น้อยคนนักจะมีชีวิตอยู่เกิน 30,000 วัน แต่ละวันก็ล่วงเลยไป ดังนั้นสิ่งที่ทำในแต่ละวันจึงสำคัญอย่างยิ่ง ต้องไม่เสียเวลาไปแม้แต่วันเดียว ผู้ที่รุ่นราวคราวเดียวกับผมก็คงใช้เวลาในแต่ละวันไปแล้วมากกว่า 20,000 วัน บางคนอาจอายุน้อยกว่าและบางคนอาจอายุมากกว่า แต่เราต้องเตือนตนเองว่าการมีชีวิตอยู่กว่า 30,000 วันนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อเป็นดังนั้น ทุกวันจึงล้ำค่าอย่างยิ่ง เราต้องให้คุณค่าแต่ละวันที่ผ่านเข้ามาของเรา และเราจะใช้เวลาแต่ละวันนั้นอย่างไร ถือว่ามีความสำคัญยิ่ง ปรัชญาสาขาต่างๆของศาสนาพุทธนิกายเซนสนับสนุนแนวคิดนี้อย่างสูงสุด ค่ะ เรื่องนี้ก็ยังคงเน้นย้ำนะคะ เรื่องเดิมว่าเราต้องมีมุมมองสองแบบ ก็คือมุมมองของโลกนี้ก็คือทำหน้าที่ของตัวเองบนโลกนี้ให้ดีที่สุดเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณ หรือว่าพัฒนาศักยภาพของเรา แล้วก็อีกมุมมองนึงก็คือเป็นมุมมองของโลกหน้า เราต้องรวมสองมุมมองนี้เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ แล้วก็อาศัยจุดยืนสองจุดนี้ในการดำเนินชีวิตของเราให้คุ้มค่าแล้วก็ล้ำค่ามากที่สุดนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ